สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้พามาพบกับพ่อคือนั่นคือเก่าเด้อพี่น้อง มาขัวจิ้หรีดค่ะ ไปไต่จิ้หรีดมาได้เมื่อคืนนี้ ตั้งกระทะร้อนๆเอาจิ้หรีดใส่เลยเด้อค่ะเด้อ จิ้หรีดแม่ไข่เด้อพี่น้อง อืม ขัวจิ้หรีดพี่น้องขัวจิ้หรีด มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆจิ้หรีดแม่ไข่เอามาตะบ้านเมืองไทยเด้อค่ะเด้อเบิ่งจิ้หรีดพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งหมู่เจ้าอยู่เมืองนอกก็ได้กินเลยค่ะ ขัวเครื่องกิโลไปเลยล่ะใส่ชูรสลงไปรสบ่บ่หลายยายห้างเด้อพี่น้อง เออ ใส่ชูรสลงไปเนาะค่ะเนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง มาขัวจิ้หรีดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เฮ้ยพี่น้อง เห็นบ่หมู่เจ้ามาเบิ่ง สิพามาขัวจิ้หรีดยับเข้ามาใกล้ๆมันสิเด่นใส่ตา จิ้หรีดค่ะจิ้หรีดจิ้หรีดเอามาจากเมืองไทยเด้อค่ะเด้อพี่น้องใส่ช่องฟิตไว้ค่ะหมู่เพิ่นเอามาฝากเนาะค่ะเนาะแม่ไข่เต็มท้องเลยเพิ่นนึ่งมาแล้ว อันคือแม่นเพิ่นลวกให้มันตายก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะใส่ตะไคร้ใส่หยังมาเด้อพี่น้องนั่นพามาขัวจิ้หรีดค่ะ ใส่โรตีลงไปนิดนึงนะคะเนาะเฮ้ยคนผู้ให้ อยู่เมืองนอกก็ได้กินหมดทุกอย่างแหละพี่น้องเว้าเรื่องอยากเรื่องกินซื้อเขาเอาค่ะเฮ็ดงานซื้อกินเอาเนาะพี่น้องป้องไป ใส่โรตีลงไปเนาะค่ะขัวไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องอย่าไปขัวไฟแห้งเด้อค่ะเด้อมันสิไหม้ก่อนสุกมันสิบ่แซ่บอยากให้มันแซ่บๆต้องใจเย็นๆค่ะเฮ็ดอาหารบ่แม่นไปไปเฮ็ดอันลวกเอาเผาสุกเผากินอยู่หั่นเนาะค่ะมันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะต้องเฮ็ดใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ ขัวไปค่ะขัวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไฟอ่อนๆเด้อค่ะเด้อพามาขัวจิ้หรีดจี้รอไปล่ะพี่น้องป้องไป อืมมันสิปั่นพริกไทยใส่พร้อม อืม มันจะเอาพริกไทยใส่พร้อมเด้อพี่น้อง ใส่พริกไทยนิดนึงพริกไทยขาวเนาะค่ะเนาะ จิ้หรีดจิ้หรีดพี่น้องจิ้หรีดกินกาแฟไปนำขัวไปนำเอาขัวทาข่อยหมู่เจ้า <laughs> อาหารเช้าค่ะกินกับข้าวเช้าไปเฮ็ดงานโลดล่ะค่ะ จะเอาไปกินหม่องอันฝรั่งกินอันเฮ็ดงานก็บ่ได้พี่น้องย้านเขาญาติกิน <laughs> เฮ้ยบ่แม่นดอกเว้าเล่นเว้าหัวไป หยอดน้ำมันลงไปนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะน้ำมันเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันลงไปนำค่ะขัวแบบลาวๆน่ะค่ะแต่ว่าบ้านนั้นใส่น้ำมันนิดหนึ่งน้ำปลาค่ะน้ำปลาเนาะค่ะเนาะ มีหมดค่ะอยู่เมืองนอกนะคะ บกบกนะคะเนาะภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะเอิ้นหยังก็เอิ้นไปล่ะพี่น้องอืม ใส่หลายมันสิเข้มไวเด้อค่ะอันนี้ อืมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหมู่เจ้าว่าจั่งใดคะมีกะตะไคร้ก็หั่นลงไปเด้อพี่น้องตะไคร้ หั่นลงไปค่ะ แซ่บเด้อค่ะคั่วจิ้งหรีดค่ะของมักของโปรดเลยแหละค่ะจิโปมจิ้งหรีดเด้อค่ะเป็นอาหารที่ สุดยอดเลยนะคะอาหารอีสานเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเฮ้ย คั่วไปเรื่อยๆค่ะคั่วไปค่ะ หม้อนี่ก็ต้มหวานต้ม ยาเนาะค่ะเนาะ หม้อนี่ก็บ่มีหยังว่าสิต้มไข่บ่ต้มแล้วค่ะเปลี่ยนใจเนาะค่ะเนาะเฮ้ยพี่น้อง ผู้ใดอยากกินขั่วจิ้งหรีดมาเด้อค่ะเด้อ มาบ้านนั้นเด้อพี่น้องเมืองค่ะมีจิ้งหรีดมีแต่แม่ไข่ค่ะ ซื้อมาเนาะค่ะยามใดสิได้กลับเมืองไทยอีกดอกเนาะค่ะเนาะคันบ่ได้กลับก็สิได้สั่งเขาเจ้าซื้อนำร้านไทยเด้อค่ะนี่ จิ้งหรีดมาไกลเด้อพี่น้อง เห็นบ่คะ จิ้งหรีดจิรอค่ะพี่น้อง ขั่วจิ้งหรีดเนาะค่ะเนาะบ้านๆอันนี้ของที่เตรียมไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะก็มีกระทิงแดง มีอันนี้เนาะค่ะเนาะไว้ถ้าไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเออ สู่งานกันไปเนาะค่ะเฮ้ยๆตื่นขึ้นมาก็แพ้เกสรดอกไม้โลดล่ะพี่น้อง นั่นก็เลย เป็นกันหลายคนค่ะเป็นกันบ่แม่นมีแต่เจ้าของเป็นค่ะเป็นเป็นเป็นพี่น้อง อืมตื่นขึ้นมานะคะยุ่งหลาย ขั่วจิ้งหรีดนะคะเนาะจิ้งหรีดแม่ไข่เต็มท้องค่ะพี่เพิ่นเอามาฝากแต่เมืองไทย อั่นแต่เพิ่นได้ไปพู้นล่ะพี่น้อง นั่นว่ามันแซ่บนั่นก็เลยแพงไว้เนาะค่ะเพิ่นเอามาห้ากิโลมาให้บ่มีหม้องใส่ก็แจกหมู่ไปกินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฝากเงินเพิ่นไปนะคะเนาะเวลาไปเมืองไทยเพิ่นก็ซื้อมาฝากเนาะค่ะเนาะเพิ่นหิ้วมาให้โดยเพิ่นบ่เอาอิหยังตอบแทนเด้พี่น้องพี่คนนี้เพิ่นก็ดีดีค่ะ ไปทุกใดนั่นฝากเพิ่นเพิ่นบ่เคยเอาค่าหิ้วค่าหยังจักเที่ยเด้พี่น้อง นี่แหละค่ะเพื่อนที่ดีเฮาก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะแต่เฮาก็อยากตอบแทนบุญคุณเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะอืม เมียฝรั่งทั้งหลาย ลาออกจากเมียฝรั่งแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ด YouTube บ่ดังเฮ้ย อืมจักสิเฮ็ดประเภทใดเนาะค่ะ สิเฮ็ดกินติค่ะสิเฮ็ดเว้าเรื่องเมียฝรั่งบ่ก็ยังเว้าอยู่เนาะค่ะเนาะสิเว้าเรื่องชีวิตเจ้าของให้ฟังนะคะถูกเขาโกงก็มีคือกันค่ะไปฟังช่องน้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อย่าให้เอ่ยชื่อรึสิเอ่ยชื่อดีค่ะ ตาเหลือโตนตาเหลือโตนน้องเขามากเลยเนาะค่ะเนาะชีวิตเขาแฮ่งแต่แย่กว่านั่นว่านั่นแย่แล้วบ่กล้าเว้าให้เพิ่นฟังเด้ค่ะ เขาแฮ่งแต่แย่กว่านั้นอีกเนาะค่ะเนาะก็ต้องสงสารน้องเขาเนาะค่ะเนาะ อัน เว้าเรื่องอันนี้เนาะค่ะเนาะเออ สงสารเพิ่นค่ะเพิ่นถูกโกงบ้านโกงหยังเนาะค่ะเนาะน้องผู้นี้รู้จักกันค่ะสนิทกันเว้าได้ค่ะเรื่องเพิ่นอย่ามาดราม่าเด้อค่ะเด้อ อืม ก็เหลือตัวน้องเพิ่นค่ะเพิ่นดีดีเพิ่นช่วยอันนั้นอันนี้นั่นดีดีเด้อค่ะน้องผู้นี้ค่ะ บุญอัน วาสนานำส่งกะ เพิ่นถูกโกงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ถูกโกงเรื่องบ้านเรื่องรถกับครอบครัวเจ้าของนี่ล่ะค่ะ โกงเพิ่นเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ ก็เป็นยังบุญยังกุศลนะคะเนาะอืมให้เพิ่น ได้มาหลายกว่าเก่าเด้อพี่น้องเป็นยังบุญสาธุนำเด้อให้น้องเขา มีแต่โชคแต่ลาภต่อไปนี่เนาะค่ะเนาะอืมแต่ละส่วนเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ามั่วไปซั่วไปทั่วทีปเอาขวดจิ้งหรีดมื้อเจ้า เดี๋ยวกระทะสิไหม้เนาะค่ะเนาะคั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ คั่วไฟอ่อนๆกรอบๆเนาะค่ะเนาะจิ้งหรีด จิรอเนาะพี่น้องโดนๆเที่ยสิได้กินเที่ยหนึ่งเด้เบิ่ง จิ้งหรีดค่ะจิ้งหรีดพี่น้องจิ้งหรีดเด้อแม่ไข่เต็มท้องอาดยัดค่ะ ให้เบิ่งฝรั่งก็สิบ่เคยเห็นนะคะเนาะ Bug from Thailand เนาะค่ะเนาะ อืมเต็มท้องค่ะไข่ค่ะไข่ มาเล่นเว้าภาษาอังกฤษมื้อละคำบ่ค่ะพี่น้อง จิ้งหรีดกับเจ้าเขาเอิ้นว่าหยังดอกค่ะ ก็รู้จักแต่จิ้งหรีดนะคะเนาะ จิ้งหรีดแม่ไข่ค่ะไข่เต็มท้องเนาะค่ะเนาะ หัวจิ้งหรีดไปไต่มาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ไฟอ่อนๆค่ะลดลงอีกก่อนไฟเดี๋ยวหม้อสิไหม้นี่จ้ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วก็รอจะกินเลยค่ะตักกับกินกับข้าวเหนียวตำเจียวหันกระแสบค่ะน่าชอบค่ะอาหารนี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ห่วยเว้าไปเว้ามา พี่น้อง ไข่เต็มท้องเด้อค่ะจิ้งหรีดนะคะเนาะไข่เต็มท้องอัดยัดเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อค่ะเบิ่ง เด้เบิ่ง จิ้งหรีดค่ะจิ้งหรีดไข่เต็มท้องค่ะฮ้อนๆค่ะ เอาข้าวเหนียวมาตำแจ่วพี่น้องผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อจิ้งหรีดค่ะจิ้งหรีดแม่ไข่เด้อพี่น้อง เบิ่งค่ะไข่เต็มท้องเลยเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะกล่องจะอยู่ไสดอกค่ะ <laughs> พี่น้องแซ่บ สุกแล้วค่ะสุกแล้วจุดไฟ ตักใส่จานเลยเด้อพี่น้องบัดทีนี้เฮ้ย พวกเจ้าเคยได้กินบ่อยู่เมืองไทยจิ้งหรีดจิรอเนี่ย จิ้งหรีดเนี่ยค่ะ ตักใส่จานเลยพี่น้อง อาหารหากินยากตัวค่ะ สมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง จิ้งหรีดค่ะจิ้งหรีด พี่น้องเอ้ยมาเบิงอยู่เมืองนอกก็ได้กินค่ะอาหารชั้น อันนี้อาหารสั่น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 ต่ำบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> อาหารระดับห้าดาวสิบดาวพุ่นเด้อพี่น้องจิ้งหรีดเด้อค่ะเด้อมาเด้อกินนำกันพี่น้องอยู่เมืองนอกนี่แหละค่ะ เมียฝรั่งกินจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องอืมผู้หายใหญ่เนาะค่ะเนาะมักแต่ของอีสานจั่งซี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้องป้องปายสวัสดีเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะจิ้งหรีดค่ะ มานำเสนอเมนูเนาะค่ะเนาะสวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะทุกกำลังใจ ที่ให้มีกำลังใจเฮ็ดเอ่อ YouTube ต่อไปเนาะค่ะเนาะอาจสิท้อบ้างเด้อค่ะเด้อก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องสู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ